ในค่ำคืนที่เงียบสงัด จนได้ยินเสียงลมพัดผ่านยอดไม้ไผ่ เสียงยอดไผ่สีกันดังเอียดอาดเหมือนเสียงคนคร่ำครวญ หมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางทุ่งนาอันกว้างขวาง ในรอยต่อของจังหวัดที่ห่างไกลความเจริญ อากาศยามค่ำคืนชื้นแฉะด้วยกลิ่นอายดินและกลิ่นเน่าสลายของเศษใบไม้ที่สะสมมานาน ความมืดมิดที่นี่ไม่ใช่เพียงแค่การขาดแสงสว่าง แต่มันดูหนาทึบจนสัมผัสได้ ราวกับมีมวลสารบางอย่างซ่อนตัวอยู่ในเงามืดนั่นเอง ลมเย็นยะเยือกพัดวูบผ่านหน้าบ้านไม้เก่าๆ ที่ตั้งตระหง่านอยู่บนเสาสูงตามแบบฉบับบ้านทรงไทยอีสานโบราณ สภาพไม้ที่ผุพังตามกาลเวลาส่งกลิ่นอับชื้นที่น่าสะอิดสะเอียนออกมา ทุกอย่างตกอยู่ในความเงียบที่น่าอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก หากมองลงไปใต้ถุนบ้าน จะเห็นเงาตะคุ่มของเครื่องมือเกษตรที่วางระเกะระกะ ราวกับซากกระดูกของสิ่งมีชีวิตโบราณ บรรยากาศรอบข้างเงียบงัน จนแม้แต่เสียงจิ้งหรีดที่เคยร้องระงม ก็ยังพากันเงียบเสียงลงอย่างกระทันหัน ความเงียบนี้ไม่ใช่ความสงบ แต่มันคือการเตรียมพร้อมรับมือกับบางสิ่งที่จะมาถึง ความเย็นจัดเริ่มเกาะกินไปตามผิวหนัง ขนลุกชันไปทั่วทั้งตัว ความรู้สึกที่ว่ากำลังถูกจ้องมองจากความมืดข้างทางเดินที่เต็มไปด้วยกอหญ้ารกชัด เริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทุกก้าวที่เดินผ่าน ความรู้สึกหนักอึ้งเหมือนมีคนมาเดินตามหลังอยู่ตลอดเวลา ก็ยิ่งชัดเจนขึ้นจนต้องหันไปมองบ่อยๆ กล้า ชายหนุ่มชาวไทยวัย ยี่สิบห้า ปี ผิวสีแทนเข้ม ผมสั้น หน้าตาดูอีโรย ตัดสินใจกลับมายังหมู่บ้านบ้านเกิด หลังจากได้รับการติดต่อจากแม่ ว่าพ่อของเขาเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ด้วยอาการที่ชาวบ้านเรียกกันว่าไหลตาย เมื่อเขาก้าวเท้าเข้าสู่เขตรั้วบ้านไม้สองชั้นหลังเดิม ความทรงจำวัยเด็กอันแสนสุขก็ถูกบดบังด้วยความสลดหดหู่ และบรรยากาศที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาเห็นเสื้อสีแดงตัวเก่าถูกแขวนไว้ที่หน้าประตูบ้านเกือบทุกหลังในหมู่บ้าน สีแดงสดของผ้าเหล่านั้นดูโดดเด่นตัดกับความขมุกขมัวของหมู่บ้าน ราวกับรอยเลือดที่เปรอะเปื้อนอยู่บนผ้าสีขาว กล้าขมวดคิ้วด้วยความสงสัย ทำไมทุกคนถึงต้องเอาเสื้อสีแดงมาแขวนไว้ เขาพึมพำกับตัวเองด้วยความประหลาดใจ สายตาของเขาจ้องมองไปยังเสื้อที่แกว่งไกวตามลมเหมือนหุ่นไล่กาที่ไร้วิญญาณ ความเย็นยะเยือกแล่นผ่านไขสันหลัง เมื่อเขาสังเกตเห็นว่าเสื้อสีแดงบางตัวมีรอยฉีกขาดเหมือนรอยเล็บสัตว์ขนาดใหญ่ บรรยากาศรอบตัวเขาเริ่มกดดันมากขึ้น ราวกับว่าหมู่บ้านแห่งนี้กำลังซ่อนความลับอันดำมืดบางอย่างเอาไว้ภายใต้เสื้อสีแดงเหล่านั้น กล้าได้แต่ถอนหายใจยาวๆ พยายามปัดความกลัวทิ้งไป แล้วก้าวเท้าขึ้นบันไดไม้ที่ส่งเสียงดังเอียดอาร์ตทุกจังหวะการก้าว เข้าบ้านเถอะกล้า อย่าไปมองมันนาน เสียงของป้าอุ่น หญิงชราข้างบ้านที่คุ้นเคยเอ่ยทักด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ใบหน้าของป้าอุ่นดูซูบซีด ขอบตาค้ำคลำเหมือนคนไม่ได้นอนมาหลายคืน ป้าอุ่นเล่าให้ฟังว่าในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา มีผู้ชายในหมู่บ้านตายไปแล้วเจ็ดคน ทุกคนตายในท่านอนหลักปกติ แต่ใบหน้ากลับบิดเบี้ยวด้วยความหวาดกลัว ป้าบอกว่ามันคือฝีมือของผีแม่ม่ายที่ออกอาละวาดหนัก เพื่อหาผู้ชายไปเป็นสามีในเมืองผี กล้ารู้สึกไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน มันจะเป็นไปได้ยังไงครับป้า คนเราจะตายเพราะผีได้ยังไง กล้าถามกลับด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสงสัยและความเหนื่อยล้า ป้าอุ่นจ้องมองมาที่กล้าด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวล ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะกล้า พ่อมึงน่ะ ตอนเช้าที่ป้าไปเจอ เขาตัวแข็งทื่อ แต่หน้าตานี่สิ เหมือนคนเห็นของที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตจริง ป้าพยายามปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น ป้าหยุดพูดพลางยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาที่คลอเบ้า กล้านั่งนิ่งอึ้ง หัวใจเขาเริ่มเต้นผิดจังหวะ ความเจ็บปวดจากการสูญเสียพ่อผสมปนเปกับความกังวลในสิ่งที่ป้าพูด บ้านไม้ที่เขาเคยอยู่มาตั้งแต่เด็ก ตอนนี้กลับดูแปลกหน้าและน่ากลัวเกินกว่าจะบรรยาย เสียงลมพัดผ่านช่องไม้กระดานดังวิววิวเหมือนเสียงผิวปากของใครบางคน ต่อมากล้าได้ไปคุยกับลุงพลสัปเหร่อเก่าของหมู่บ้าน ลุงพลนั่งสูบบุหรี่ใบจากอยู่บนแคร่ไม้ไข่ใต้ต้นมะขามใหญ่ ลุงพลเล่าถึงตำนานหญิงสาวสวยคนหนึ่ง ที่เคยถูกชาวบ้านกล่าวหาว่าทำเสน่ห์ยาแฝดจนถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้าน และเสียชีวิตอย่างทรมานท่ามกลางป่าช้า จิตที่อาฆาตแค้นทำให้เธอกลายเป็นผีแม่ม่ายที่จ้องจะเอาชีวิตผู้ชายในหมู่บ้านไปเป็นทาสรับใช้ ลุงพลสำลักควันบุหรี่ใบจากก่อนจะพ่นควันสีเทาหม่นออกมา มึงอย่าประมาทไปนะไอ้กล้า พ่อมึงน่ะก็เป็นหนึ่งในนั้น หน้าตาพ่อมึงตอนตายเหมือนคนเห็นของที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตจริง ทำไมต้องเป็นผู้ชายในหมู่บ้านนี้ล่ะลุง กล้าพลางกำหมัดแน่น ลุงพลมองไปที่ท้องฟ้าที่เริ่มมืดมิด ก็เพราะคนที่ขับไล่เธอไปน่ะ ล้วนแต่เป็นพวกผู้นำหมู่บ้านที่เป็นผู้ชายทั้งนั้น เธอสาปแช่งไว้ว่า ตราบใดที่หมู่บ้านนี้ยังมีผู้ชายอยู่ เธอจะเอาไปให้หมดไม่ให้เหลือแม้แต่คนเดียว คำพูดของลุงพลทำให้กล้าเริ่มรู้สึกเสียวสันหลังหวาบ ความจริงที่ว่าพ่อของเขามีสภาพศพที่ดูหวาดกลัวอย่างที่ลุงบอก เริ่มทำให้เขาใจเสีย กล้าสังเกตเห็นว่าที่ข้อมือของลุงพลมีสายสิญจน์ผูกอยู่จนหนาเตอะ ดูเหมือนว่าแม้แต่สัปเหร่อผู้คร่ำวอนอย่างลุงพลเองก็ยังต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คืนแรกที่กล้านอนในบ้านไม้ของพ่อ เขารู้สึกถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นทันทีที่ปิดไฟ กลิ่นธูปหอมจางๆลอยมาตามลม ทั้งที่ไม่มีใครจุดธูปในเวลานี้ กลิ่นนั้นมันหอมแบบเอียนๆชวนคลื่นไส้ เหมือนกลิ่นดอกไม้ที่เริ่มเน่าเสีย กล้านอนพลิกตัวไปมาอยู่บนที่นอนเก่าๆที่ส่งกลิ่นอับ เสียงไม้กระดานบนพื้นบ้านดังเอียดเอียด เหมือนมีคนน้ำหนักเยอะๆกำลังเดินวนเวียนอยู่รอบห้องนอนของเขา เขาพยายามกล่อมตัวเองว่ามันคือเสียงลมหรือเสียงหนูวิ่ง แต่จังหวะการย่ำเท้าที่หนักแน่นและสม่ำเสมอนั้นมันไม่ใช่แน่ๆ ลมหายใจของกล้าเริ่มถี่กระชั้นขึ้นด้วยความตื่นตระหนก เขารู้สึกว่าบรรยากาศในห้องเริ่มอึดอัด เหมือนออกซิเจนกำลังค่อยๆจางไป เสียงเดินข้างนอกหยุดลงตรงหน้าประตูบ้านนอนพอดิบพอดี เขาจ้องเขม็งไปยังรอยแยกของประตูไม้เก่า เขาเห็นเงาสีดำลอดผ่านช่องประตูเข้ามา เงาที่ดูเหมือนคนแต่ช่วงตัวยาวผิดปกติ ความเย็นจัดแผ่ซ่านเข้ามาในห้อง จนเขาสามารถเห็นลมหายใจตัวเองเป็นไอสีขาวในความมืด เขาพยายามจะลุกขึ้นไปล็อกประตูให้แน่นกว่าเดิม แต่ร่างกายกลับแข็งทื่อราวกับถูกตะปูยึดไว้กับที่นอน
ทันใดนั้น เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหู ไปอยู่ด้วยกันไหม เสียงนั้นแหบพร่าและเย็นเยือกจนจับขั้วหัวใจ กล้ารีบตะปบผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปร่ง หัวใจเต้นรัวเหมือนกลองรบ เหงื่อกาฬไหลซึมออกมาเต็มแผ่นหลัง แม้ในห้องจะหนาวจัดเพียงใด เขาพยายามท่องบทสวดมนต์ที่พอจะจำได้ แต่ลิ้นกลับพันกันจนพูดไม่ออก ทุกคำสวดหายไปในลำคอที่แห้งผาก ความรู้สึกเหมือนมีมือที่เย็นเฉียบ สัมผัสลงบนผ้าห่มที่เขากำลังคลุมตัวอยู่ มือที่ขยับช้าๆ ลากผ่านหน้าแข้งขึ้นมาจนถึงหน้าอกของเขา ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง แต่คราวนี้มันมาพร้อมกับแรงกดทับที่หน้าอกอย่างรุนแรง กล้ารู้สึกเหมือนมีหินหนักหลายตันมาวางทับบนตัวเขาจนหายใจไม่ออก เขาพยายามอ้าปากเพื่อสูดอากาศ แต่ไม่มีอะไรเข้าไปในปอดเลย เขาพยายามลืมตาขึ้นมามองในความสลัว และสิ่งที่เขาเห็นคือหญิงสาวในชุดไทยสีเข้มหม่นที่ดูเปรอะเปื้อนด้วยโคลนดิน ใบหน้าของเธอซีดขาวราวกับกระดาษที่เปียกน้ำ ดวงตาสีแดงฉานจ้องมองเขาด้วยความโหยหา ริมฝีปากที่ดำคล้ำแสยะยิ้มให้เห็นฟันที่เรียงรายกันอย่างน่าสยดสยอง เธอนั่งทับบนหน้าอกเขาตรงๆ มือที่ผอมแห้งจนเห็นกระดูกของเธอเอื้อมมาลูบไล้ใบหน้าของกล้า หล่อจริงๆ เธอพึมพำด้วยน้ำเสียงที่ทำเอาคนฟังแทบเสียสติ เล็บที่ยาวและดำขลับของเธอขูดเบาๆลงบนแก้มของเขาจนเขารู้สึกแสบจี๊ด กลิ่นเน่าเหม็นเหมือนซากสัตว์ตายลอยออกมาจากลมหายใจของเธอ กล้าพยายามดิ้นรน แต่ร่างกายเขากลับไม่ตอบสนองเลยแม้แต่น้อย เขารู้สึกว่าพลังงานชีวิตเขากำลังถูกสูบออกไปทางสายตาที่เธอกำลังจ้องมองมา ความรู้สึกหนาวเหน็บเริ่มเปลี่ยนเป็นความชาหนึบไปทั่วทั้งร่างกาย กล้าพยายามรวบรวมแรงทั้งหมดที่มีสวดมนต์ในใจอย่างบ้าคลั่ง ทันใดนั้นเขารู้สึกถึงแรงต้านที่ลดลง เขาจึงสะบัดตัวจนหลุดจากพันธนาการ แล้วผลักร่างนั้นออกไป แต่ร่างนั้นไม่มีน้ำหนักเลย เธอกลายเป็นกลุ่มควันวูบหายไปในความมืดเหมือนไม่เคยมีตัวตนอยู่ตรงนั้น กล้ารีบลุกพรวดขึ้นจากเตียง วิ่งหนีออกจากห้องนอนลงมาที่โถงบ้านด้วยความตื่นตระหนก แต่ทุกทิศทุกทางที่เขาไป เขาก็ยังเห็นเงาของเธอแวบไปมาตามมุมมืดของเสาบ้าน เสียงหัวเราะแหลมสูงดังสะท้อนไปมาในบ้านไม้ที่เงียบสงัด หนีไม่พ้นหรอก เจ้าต้องมาเป็นของข้า เสียงนั้นดังมาจากทุกทิศทาง ความหวาดกลัวเข้าจู่โจมจนเขาแทบจะก้าวขาไม่ออก เขารู้สึกเหมือนอากาศในบ้านกำลังถูกสูบออกไปจนหมด ลมหายใจของเขาติดขัด และดวงตาเริ่มพร่าเลือน เขาตัดสินใจวิ่งออกไปที่นอกชานบ้าน มุ่งตรงไปยังเสื้อสีแดงที่แขวนอยู่หน้าประตู ตามความเชื่อของชาวบ้านหวังว่ามันจะช่วยขับไล่สิ่งชั่วร้ายนี้ไปได้ เขาตะเกียกตะกายไปที่ประตูบ้าน มือสั่นเขยาจนเกือบจะเปิดกลอนประตูไม่ได้ เสียงฝีเท้าหนักๆไล่ตามหลังเขามาติดๆ เมื่อเขากระชากเสื้อสีแดงตัวนั้นขึ้นมาดู เขากลับพบว่ามันถูกฉีกขาดเป็นชิ้นๆ ราวกับถูกกรงเล็บของสัตว์ร้ายถึงจนเละเทะ เลือดสีแดงข้นหยดลงลาจากชายผ้าที่ขาดวิ่น กลิ่นเน่าเหม็นเหมือนซากสัตว์ตายพุ่งเข้ากระแทกจมูกอย่างรุนแรง จนเขาต้องเบือนหน้าหนี กล้าทรุดตัวลงบนพื้นไม้ที่สั่นสะเทือนตามแรงวิ่งของบางสิ่งที่กำลังตามเขามา เขารู้แล้วว่าเสื้อสีแดงนี้ช่วยอะไรเขาไม่ได้เลย ความหวังสุดท้ายพังทลายลงต่อหน้าต่อตา เขาร้องตะโกนออกมาสุดเสียงเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา หญิงสาวลึกลับปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งที่นอกชานบ้าน คราวนี้เธอไม่ได้มาแค่เงา แต่เธอเดินออกมาจากความมืดอย่างช้าๆ ร่างกายของเธอสูงโยงจนเกือบจะถึงหลังคาบ้าน นิ้วมือยาวแหลมคมขูดไปกับฝาผนังบ้าน จนเกิดเสียงแหลมแสบแก้วหู เธอเดินเข้ามาใกล้กล้าที่นั่งสั่นเขยาอยู่กับพื้น ทุกคนต้องตาย ไม่มีใครรอดไปได้ เธอเอ่ยพร้อมกับก้มลงมาจนใบหน้าเกือบจะชิดกับกล้า ดวงตาที่ไม่มีลูกตาดำของเธอจ้องลึกเข้าไปในจิตใจของเขา กล้าเห็นภาพนิมิตสยองขวัญเป็นศพผู้ชายในหมู่บ้านจำนวนมากที่ถูกโซ่ตรวนล่ามคอไว้ กล้ารวบรวมความกล้าเฮือกสุดท้าย หยิบพระเครื่องที่ห้อยคอออกมาชูใส่เธอ ร่างของผีแม่ม่ายกรีดร้องโหยหวนอย่างเจ็บปวด ควันสีดำพลุ่งพล่านออกมาจากร่างของเธอ แสงจากพระเครื่องสว่างจ้าขึ้นชั่วขณะหนึ่ง จนกล้าต้องปิดตาลง เขาสัมผัสได้ว่าแรงลมมหาศาลที่พัดผ่านร่างเขาไป พร้อมกับเสียงกรีดร้องที่ค่อยๆ จางลงในอากาศ เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง ทุกอย่างก็กลับสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง แต่ความหนาวเย็นยังคงติดตรึงอยู่ในอากาศและผิวหนังของเขา เขาหอบหายใจอย่างหนักจนอกกระเพื่อม เช้าวันต่อมา ชาวบ้านพบกล้านอนหมดสติอยู่ที่นอกชานบ้าน แม้เขาจะยังมีชีวิตอยู่ แต่ดวงตาของเขากลับเลื่อนลอยและไม่พูดจาสื่อสารกับใครอีกเลย ทุกครั้งที่ดวงอาทิตย์ตกดิน เขาจะเริ่มหวาดระแวงและชี้ไปที่มุมมืดพร้อมกับตะโกนเสียงหลงว่า เธอกำลังมา หมู่บ้านนี้ยังคงตกอยู่ในอำนาจของผีแม่ม่าย เสื้อสีแดงที่เคยเชื่อว่าป้องกันได้ ตอนนี้กลายเป็นเพียงเศษผ้าที่ไร้ความหมาย กล้ากลายเป็นเพียงร่างที่ไร้วิญญาณ จิตใจของเขาแหลกสลายจากการเผชิญหน้ากับความตายที่ไม่มีวันตาย ตำนานผีแม่ม่ายยังคงสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และในคืนนี้ หากคุณเป็นผู้ชายที่นอนอยู่เพียงลำพังในห้องมืด ลองสังเกตที่ปลายเท้าของคุณให้ดีว่า มีเงาของใครบางคนยืนรอรับวิญญาณคุณอยู่หรือไม่ อย่าเพิ่งหลับตาสนิท เพราะความฝันครั้งนี้อาจจะเป็นความฝันสุดท้าย และวิญญาณของคุณอาจจะไม่ได้กลับมาสู่ร่างอีกตลอดกาล ระวังไว้ดี ผีแม่ม่ายอาจจะยืนอยู่ข้างเตียงคุณตอนนี้แล้วก็ได้ ขอให้โชคดีในความมืดที่กำลังจะมาถึง